ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะให้ ท่านผู้ดูมาชมนะครับ หลังจากผมย่ำฟางไปเมื่อวานนะครับ แล้วผมก็จะมาปลูกผักบุ้งนะครับท่านผู้ชม ปลูกผักบุ้ง ปลูกผักบุ้งด้วยยอดนะครับ อันนี้ผมจะมาให้ดูกันก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วผมจะบอกบอกวิธีว่า ปลูกผักบุ้งด้วยยอดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้อง กรณีถ้าเรา ถ้าเราไม่มีพันธุ์นะครับถ้าเราไม่ไม่มีพันธุ์หรือไม่มี เห่าเขาเนี้ยนะครับ สามารถเอายอดปลูกได้นะครับ สามารถเอายอดปลูกได้ นี่ผมก็ให้ดูก่อนนะครับ ก็ถือว่าผักบุ้งเนี้ย นะครับ ตั้งแต่ปีแล้วราคาค่อนข้างแพงนะครับ อันนี้ผมสั่งมานะครับ อันนี้ผมสั่งมาเลย สั่งมาโดยเฉพาะไม่ไม่ไม่ให้เขาแต่งนะครับ ก็เอามาปลูก อันนี้เขา อันนี้เขาก็ติดให้รากมาด้วยนะครับ ให้ให้รากมาด้วย แต่ถ้าปกติแล้วถ้าเขาทำมาขายมันจะออกมาในลักษณะนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชมนี่เขาจะแต่งมาอย่างนี้นะครับ รากใบ ที่ล่างๆเขาจะเลาะออกมาอย่างนี้นะครับ อันนี้กำละกำละสิบบาทนะเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ แทบต้นละบาทเลยนะครับ ผมบอกว่าต้นละบาทเลยนะครับ ไอ้กำแค่เนี้ยนะครับ ไอ้ที่ที่ไม่สวยอย่างเงี้ย ผมผมถือว่าไม่สวยเลยนะครับ ไม่สวย เพราะ ยอดยอดเขาไม่เรียวนะครับ ยอดเขาไม่เรียว ปกติแล้วยอดยอดเขาจะเรียวนะครับท่านผู้ชม ยอดเขาจะเรียวผักบุ้งเนี่ยถ้าดูมันสวยนะครับเดี๋ยวผมหาดูยอดก่อนไม่ไม่มีมั้งมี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 หรือเปล่านะครับ นี่มันมันลักษณะจะออกอย่างนี้นะครับถึงว่ามันสวยนะครับถ้ามันสวยอย่างเงี้ยท่านท่านท่านผู้ชม มัดละร้อยยี่สิบบาทนะครับร้อยร้อยยี่สิบบาท ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับ ร้อยร้อยยี่สิบบาท อันนี้ ผมให้ดูก่อนนะครับ อันนี้ผมก็มาย่ำเมื่อวานนะครับ พี่ผมให้ดูไปนะครับนี่ นะครับ พี่ผมก็เอาคุบเอาอะไรมาย่ำเมื่อวาน เดี๋ยวผมปลูกไปมั่งละนะครับ เดี๋ยวผมปลูกเสร็จแล้วผมจะให้ดูนะครับนี่ นะครับ อันนี้ผมก็ย่ำไปเมื่อวานออกมาในลักษณะลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องการให้ฟางเขาเน่านะครับ แล้วเมื่อวานผมก็มา ย่ำหรือมาตีเป็นรอบที่สองนะครับ รอบที่สอง แต่ว่าท่านผู้ชม ทีนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องการปลูกนะครับ เรื่องการปลูกปลูกผักบุ้งเนี่ยนะครับท่านผู้ชม การใช้ยอดปลูกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันมันจะช้ากว่าที่เราปลูก เป็นเผานะครับ เป็นเผา เป็นเผาหรือเป็นเครือที่ มันมีรากออกมาแล้วอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมคืออันนั้นมีรากเนี่ยนะครับ สามารถเราปลูกในที่เลนเนี่ยเขา เขามีรากอยู่แล้ว เขาก็ดึงอาหารเขาเลี้ยงตัวเขาได้เลยนะครับ แต่ไอ้ที่เรามาปลูกเป็นยอด ที่ เราซื้อมาทำกับข้าวเนี่ยนะครับซึ่งซึ่งเขาไม่มีรากนะครับท่านผู้ชม มันก็ต้องใช้อายุนานหน่อยนะครับอายุนานหน่อย ก็ผมคิดว่า ถ้าเป็นฤดูเนี้ยนะครับ ก็น่าจะไม่ต่ำสามอาทิตย์ขึ้นนะครับท่านผู้ชม ถ้าปลูกน้ำอย่างนี้นะครับถ้าถ้าปลูกน้ำเหมือนเหมือนผมอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากค่าน้ำเรา ต้นผักบุ้งแช่น้ำอยู่เงี้ยเขาจะไม่ยังยังไม่ค่อยจะออกรากนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากเขาไม่ได้อากาศนะครับ พืชเขาทุกอย่างเขาก็ต้องการอากาศนะครับก็คล้ายๆเหมือนที่เราแช่ ข้าวให้มันงอกอย่างนั้นนะครับเอาข้าวขึ้นมาพักให้มันงอกอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น การการที่เราปลูกด้วยยอดเนี่ยมันมันจะช้านะครับแต่ถ้าจะให้ไวนะครับท่านผู้ชม ถ้าจะให้ไวเนี่ยถ้าท่านผู้ชมท่านใดคิดอยากจะปลูกเนี่ยนะครับ ให้เราตีเทือกเหมือนทำนาแล้วนะครับเหมือนทำนาแล้ว ให้ให้ปล่อยน้ำทิ้งเลยนะครับเอาน้ำเลี้ยงๆไว้เหมือน เหมือน เราจะหว่านข้าวอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมเอาไว้แค่หน่อยเดียวนะครับเอาไว้แค่หน่อยเดียว คือ ต้องการให้ น้ำเขาแห้งในเมื่อผักบุ้งเขาได้ได้อากาศแล้วเขาจะแตกรากไวนะครับท่านผู้ชม ไอในกรณีที่ท่านผู้ชมน้ำสมบูรณ์นะครับ น้ำสมบูรณ์แต่ผมนี่ผมบอกได้เลยว่าผมปลูกผักบุ้งแล้งนะครับปลูกผักบุ้งแล้ง ซึ่ง ผมไม่มีน้ำใส่นะครับก็เหมือนที่ผมต้องกักเก็บน้ำไว้นะครับกักเก็บน้ำไว้ อันนี้ก็ปลายนาสุดผมเลยนะครับปลายนาสุด นู่นนะครับไม่ทราบว่าท่านผู้ชมพอจะเห็นห้างผมไหมนะครับนู่น แวบๆอยู่นิดนึงขาวๆอยู่นู่นนะครับนู่น ที่สระน้ำหรือบ่อน้ำผมอยู่ตรงนู้นนะครับก็ไม่สามารถที่จะส่งน้ำมานี่ได้นะครับมันไกล นะครับก็ มาถึงนี่ก็น่าจะประมาณสัก สามสี่ร้อยเมตรเลยนะครับไกล ก็ ซึ่งก็ปลูกตามตามน้ำนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงถึงไม่ปล่อยน้ำถึง กักน้ำไว้อย่างนี้นะครับแต่มันช้าก็แล้วแต่มันนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าท่านผู้ชมต้องการให้โตไวเนี่ยนะครับก็เหมือนที่ผมได้พูดไปข้างต้นนะครับให้ปลูกขี้เลนเอานะครับให้ปลูกขี้เลนเอาท่านผู้ชม อันนั้นเขาจะแตกราก ได้ไวแล้วเราจะ เก็บผลผลิตได้ไวนะครับแต่ถ้าปลูกยอดอย่างเงี้ยถ้าเหมือนของผมเนี่ยเอาน้ำไว้เนี่ยนะครับ ก็นู่นนะนะครับสามสี่อาทิตย์นะครับมันถึงจะได้เก็บนะครับถึงจะได้เก็บจนน้ำแห้ง ที่เขายุบไปออกรากไปนู่นนะนะครับมันถึงจะได้เก็บ แล้วผมก็อาจจะปลูกถี่สักนิดนึงนะครับถ้าท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ อาจจะปลูกถี่ไปนิดนึง ก็น่าจะประมาณสัก เมตรสามสิบถึงเมตรห้าสิบนะครับก็ประมาณนั้นนะครับบางคนก็ถ้าเห็นแล้วก็โอ้ทำไมถึงปลูกถี่ นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ฤดูต่อไปเนี้ยนะครับแล้วมันก็จะเริ่มหนาวแล้วนะครับมันมันจะเริ่มหนาวแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่น่าจะเกินปลายเดือนตุลาเนี้ยมันมันจะเริ่มหนาวอากาศจะเริ่มเย็นเข้าแล้วนะครับ ถ้าในเมื่ออากาศเย็นเนี่ยนะครับท่านผู้ชม พืชตระกูลเป็นเผานะครับผมบอกได้เลย ตระกูลเป็นเผาเนี่ยเขาไม่ชอบความหนาวนะครับเขาไม่ชอบความหนาวเขาไม่ชอบความเย็นนะครับ ยิ่งอากาศหนาวเท่าไหร่เขาจะไม่ยิ่งโตเลยนะครับท่านผู้ชม จะเป็นผักบุ้งถั่วบวบแตงนะครับเป็นตระกูลพวกเป็นเถาเนี่ย ไม่ว่าอะไรถ้าเป็นเถาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ย เขาจะไม่ค่อยโตนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ต่อไปเนี่ยถ้าท่านใดไปกินอาหารนอกพื้นที่เนี่ยไปสั่ง ไปสั่งข้าวผัดเนี่ยช่วง ช่วงเดือนมกราเนี่ยจะเป็นจริงที่ผมพูดไหม ปกติแล้วข้าวผัดเขาจะมีแตง แตงมาให้ นะครับ แต่ต่อไปเนี่ยบางร้านเขาจะไม่มีเลยนะครับเนื่องจากแตงแพงนะครับเนื่อง เนื่องจากแตงแพง ขนาดส่งเป็นถุงเนี่ยสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะครับแม่ค้าก็มาขายกิโลละห้าสิบบาทแล้วนะครับ อันเนี้ยมันซึ่งมันเป็นผลกระทบกับอากาศเย็นนะครับตระกูลที่ เป็นเหานะครับผมก็เลยปลูกถี่ไปนิดนึงนะครับท่านผู้ชม เพื่อว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วผมต้องการให้เขาคุมดินนะครับให้เขาคุมดิน เพื่อคุมเพื่อการวัชพืชการหญ้าขึ้นด้วยนะครับผมเลยปลูกถี่นะครับ เนื่องจากผมไม่มีน้ำก็เหมือนผมพูดไปข้างต้นแล้วผมจะปล่อยแห้งๆเลยนะครับ เพราะน้ำน้ำไม่มีใส่นะครับ อันนี้ผมก็ถึงต้องปลูกน้ำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้กรณีใครอยากอยากจะปลูกนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าเราซื้อยอดมาเนี่ยเราสามารถเด็ดครึ่งได้เลยนะครับท่านผู้ชม ต้นนึงเนี่ย ยอดนึงเนี่ยเราเราทำได้เป็นสองต้นเลยนะครับนั่นคือการประหยัดนะครับท่านผู้ชม อันนั้นวิธีปลูกยอดนะครับแต่ถ้าตรงที่ยอดอ่อนนะเขาจะช้าหน่อยนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับท่านผู้ชมถ้าจะให้ไหวเนี่ยให้ท่านผู้ชมเอาไปซ้ำให้เขาแตกแตกยอดแตกรากก่อนนะครับ สักสามคืนถึงห้าคืนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาจะเริ่มแตกรากออกมาอย่างนั้นเอาไว้นะครับอย่างนั้นเอาไว้ แต่บังเอิญที่ผมไม่ทำอย่างนี้ ไม่ทำอย่างนั้นนะนะครับคืองานผมไม่ว่างนะครับ ฝุ่นก็ เริ่มจะเบาลงแล้วผมต้องไปเตรียมที่จะลงผักนะครับต้องต้องไปเตรียมที่ ต้องไปเอา ต้นพริกต้นมะเขือต้นตะเภาอะไรออกเตรียมเตรียมจะหายที่นะครับ ก็ จะเข้าเริ่มใกล้เริ่มหน้าหนาวแล้วนะครับอันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยและมาแนะนำกับท่านผู้ชมนะครับเผื่อใครอยากจะปลูกนะครับเผื่อใครอยากจะอยากจะปลูก ถ้าปลูกได้เป็นการดีเลยนะครับเป็นการดีผักบุ้งเนี่ยผมรู้สึกว่า ราคาจะไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับ ถึงว่าราคาจะตกในแถวบ้านผมอันนี้แถวบ้านผมนะครับถ้ายอดสวยๆที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้นะครับดูไปเมื่อกี้เนี่ย มันจะมัดนึงไม่ต่ำแปดสิบเลยนะครับต่ำสุดเลยไม่ต่ำแปดสิบนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ที่ผมให้ดูไปเนี่ยนะครับยอดลักษณะอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ก็มัดละแปดสิบเลยก็สวยๆก็ร้อยยี่สิบนะครับก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้วิดีโอนี้ก็ให้มาดูกันนะครับก็ให้มาเห็นกันนะครับการปลูกผักบุ้ง แล้วก็เล็กๆน้อยๆที่ผมจะแนะนำนะครับแล้วเผื่อใครอยากจะไปทำอยากจะไปปลูกนะครับ ก็เป็นอาชีพเสริมก็เป็นรายได้ดี พอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ